ดูแกะไหมลูก
ไปไหนคะ
อามี
<laughs>
อันนี้อันนี้อ่ะ อันนี้หนุนมาแล้วหนุนมาแล้วหนุน
อ่า
อามีมีมี โอ้ย อันนี้อันนี้
เอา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  มีอะไรนี่ลูก
อะไรลูกอะไร อะไร
มา แกะ
แกร้องไงแกร้องไง แกภาษาอังกฤษว่ายังไงลูก
โอ้ แกะร้องยังไงลูก
อันนี้
มีเธอกรี๊ดกราดกว่าคนอื่นเลยนะ อ้าวอืม
โอ้ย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 
<laughs> โอ้มีเก่งมากเลย อืมพ่อเอามา
อามี
<laughs> มีหนุนไปให้ที่โรงมันเลย มีวิ่งไปตามพ่อเร็ว <laughs>
มานี่มานี่มานี่นี่มานี่ นะ มีมี อ่ะ อันนี้อ่ะ
บัง
พอแล้วพอแล้ว